สวัสดีครับก็พบกันทุกๆวันหยุดนะครับสำหรับวันหยุดวันนี้ก็ มีโอกาสมาที่บ้านซับตนานะครับ หรือว่าบ้านป่าไม้งามนะครับ ว่าวันนี้ก็มีโอกาสที่จะมาดู โบราณสถานแห่งหนึ่งนะครับ เป็นแหล่งตัดหินนะครับ แต่แถวชาวบ้านเขาก็จะเรียกว่าแหล่งหินตัดนะครับ ก็โดยประวัติแหล่งหินตัดตรงนี้นะครับ ได้ยินคร่าวๆมาบอกว่า เป็นแหล่งที่ตัดเอาก้อนหินไปสร้างปราสาท นะครับ แต่ ไม่แน่ใจว่าเขาไปสร้างปราสาทไว้ที่ไหนบ้างนะครับ ผม เดี๋ยวเราไปดูกันแล้วนะกันนะครับว่า ตรงไอ้แหล่งหินตัดเนี่ยเขา มันเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าได้ยินว่ามันขึ้นเป็นโบราณสถานแล้วนะครับ กับกรมศิลปากรแล้วนะครับ ผม ตรงนี้โดยคร่าวๆที่ได้ข้อมูลมาก็คือจะเป็นแหล่ง หินทรายขนาดใหญ่นะครับ ตามไปดูกันครับ ตอนนี้มีทีมงานนำหน้าผมไปก่อนแล้วนะครับ ผม ไปไปดูกันว่าแหล่งหินตัดจะเป็นยังไง
ไว้
ต้องเดินไปอีกไกลไหมนี่ครับ
ไม่ไกลครับใกล้ๆเอง
ใกล้ๆไอ้ตรงนี้มันเป็นเขา มาตัดเอาหินตรงนี้แล้วเขาเอาไปทำอะไรที่ไหนนี่ครับ
ตามที่ ได้สอบถามผู้หลักผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่ เห็นบอกว่าไปทาง นครราชสีมา
อ๋อปราสาทหินพิมายนะบอกครับอ๋อใกล้ๆเรานี่ก็อะไรนะปราสาทปืยน้อยด้วยเนาะ
ปราสาทหินพิมายครับ ครับแถวนี้แหละครับ
ก็จะมาจากตรงนี้เนาะครับไป
ครับ
เป็นแหล่งจากตรงนี้ไป ตรงนี้มัน เราเจอมานี่กี่ปีแล้วนี่ครับพ่อ
ก็ ผู้เฒ่าผู้แก่บอกหลายเกิดมาก็
ไม่ไม่ ที่ที่เรามาเจอนี่นะครับเพิ่งมันมันหรือว่ามันเจอมานานแล้วแต่ว่าไม่ได้มาเปิดอย่างนี้บอกครับ หรือว่ายังไง
ถูกครับเจอมานานแล้วรู้มานานแล้วว่าแหล่งตรงนี้เป็นแหล่งภูคอกม้าแต่ก่อนมีคอกคล้ายๆคอกวัวคอกควายแหละแต่ว่าเขาเอาม้ามาเลี้ยง
อ่าฮะ อ๋อก็เลยได้ชื่อว่าภูคอกม้า
นะครับ ครับ
อ๋อโอเคครับผมไปเดี๋ยวไปดูกันครับ
ครับผม
ตรงนี้นะครับเป็นแหล่งที่เขามาตัดหินนะครับ ก็ลักษณะจะเป็นลานหิน โล่งๆกว้างๆนะครับ ก็ดูจากหินดูจากอายุกัน ตัดก็ไม่น่าต่ำกว่า เจ็ดแปดร้อยปีนะครับ เนี่ยนะครับอ่านี่นี่ถึงแล้วครับ นี่ตัดเขาจะตัดเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ก้อนหนึ่งหน้าหนักหลายตัน
ครับไปย้อน
เนี่ยนะครับ
จะให้เพิ่นไปย้อนกันล่ะ
เป็นแหล่งหินตัด เออก็น่าแปลกใจเหมือนกันว่าคนสมัยก่อนเขาใช้อะไรขน
บ่ทันแล้วเด้ว่าสิเอาเครื่องตัดหญ้ามาตัดนี่
นะครับ ขนไป สร้างปราสาทนะครับ นี่นะครับ
ว่ามื้อนี้เพิ่นว่าสิขึ้นเขา
เป็น โบราณสถานนะครับ
ผู้เฒ่าหรือว่าไอ้ข้อมูลที่เขาเจ้าให้มานี่ว่าไปสำรวจหินที่ปราสาทหินพิมาย มันเป็นหินแบบเดียวกัน ขนาด แล้วก็หิน
น่าจะมาเอาตรงนี้แหละไปสร้าง
ครับก็เขาก็คาดว่าเอาตรงนี้เพราะว่าร่องรอยจากมองตัดหินอ่าเป็นทาง หินน่ะมันก็ไปทางนี้ กสิโค้งสิมุ่งหน้าผู้สู้พุ่นแล้วก็ก้อนหินที่หลุดเฮียกลางทางที่อยู่ในป่าที่สาธารณะมองเนี่ย
อ๋อ
ก็เป็นก้อนขนาดเดียวกันนะเฮียยุพุ่น
อ๋อเป็นเป็นเป็นมันมีทางไปทางนี้
อาจจะเป็นเส้นทางการขนส่ง
เอ่อเป็นการขนส่งหินน่ะเนาะครับ
ครับ เพราะเพราะเพราะหินหล่นดินถม ฝนตกมาน้ำไหลชะล่างก็เห็น
อ๋อ